สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง NGO นะฮะปรสิตของสังคม <laughs> คือทำไมผมถึง ใช้คำพูดรุนแรงนะครับว่า NGO เนี่ยเป็นปรสิต เพราะส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า NGO เนี่ยไม่จำเป็นต่อสังคมและ ไม่จำเป็นแล้วยังสร้างความเสียหายให้กับสังคมด้วยนะครับ ถ้าเรามองอะไรตื้นๆเนี่ยเราอาจจะมองว่าเอ้ย NGO เนี่ยมันมีประโยชน์นะมันทำนั่นทำนี่นะครับไปเห็นไป ช่วยนั่นช่วยนี่นะครับ แต่สุดท้ายก็เปิดด้วยการรับบริจาคแล้วก็มีกำไรกันมหาศาลนะซึ่งผม ไม่ชอบนะฮะผมก็รู้สึกคิดเหมือนคุณทักษิณแหละสมัยก่อนคุณทักษิณเองก็หลังจากขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็ตัดงบเกี่ยวกับการไปช่วยเหลือ NGO ต่างๆนะครับทำให้คนพวกนี้มันเกิดความไม่พอใจแล้วก็นำมาสู่การร่วมกันโค่นล้มนะฮะแล้วก็ไปดูได้ว่าในสมัยนั้นมีใครบ้างที่ลงชื่อโค่นล้มทักษิณแล้วก็ไปร่วมกันนะครับทำให้เกิด การรัฐประหารถึงแม้ว่าทุกคนจะบอกเอ้ยฉันไม่เกี่ยวฉันไม่รู้ว่ามันจะเกิดการรัฐประหารฉันแค่ไปชุมนุมเฉยๆนะครับต้องบอกว่าไอ้คนที่พูดอย่างเงี้ยนะ <laughs> ผมจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง NGO สมัยก่อนกับสมัยเนี้ยให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันคล้ายกันและมีความเหมือนกันแต่ว่ามันมีความต่างกันอะไรบ้าง NGO สมัยก่อนเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือการนำมวลชนไปต่อต้านไม่ว่าจะเป็นเขื่อน โครงการวางท่อต่างๆนานาที่มันจะต้องไปทำในชุมชนอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะพาชาวบ้านไปประท้วงแต่คุณสังเกตไหมว่า NGO พวกเนี้ยเขาไม่เคยประท้วงชนะอะไรเลยนะครับไม่เคย โค่นล้มโครงการอะไรได้เลยเพราะว่าการที่เขาไปประท้วงเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งหวังการล้มไปของโครงการอะไรก็แล้วแต่ที่เขาประท้วงเขาหวังเพียงแค่ <laughs> สิ่งที่คุณก็รู้ว่าคืออะไรนะฮะเพราะงั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาบางทีเขารำคาญไม่ว่าจะเป็นเอกชนยิ่งเอกชนเนี่ยบางทีเขารำคาญมากเขาก็ต้องอ่ะ ไปจะได้เลิกประท้วงสักทีนะครับแล้วก็บางทีก็รู้กันกับชาวบ้านไปคุยกับชาวบ้านว่าถ้าค้านอย่างนั้นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะมีไอ้นั่นไอ้นี่มานะซึ่งชาวบ้านก็เอานะครับเพราะว่า มันมีประโยชน์กับเขาเขาก็เอานะครับก็เป็นอย่างนั้นไปอันนี้คือ NGO ที่สมัยก่อนแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า NGO เนี่ย จะหมดบทบาทไปในการคัดค้านโครงการอะไรแบบนั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายที่ว่าเวลาจะทำโครงการอะไรมันต้องไปทำประชามติต้องไปเรื่องกับสิ่งแวดล้อมอะไรให้มันครบจบก่อนถึงจะทำมันก็เลยตัดเอาขบวนการของการประท้วง ระหว่าง NGO กับโครงการไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนตรงนี้ไปนะครับมันก็เลยจะไม่มีส่วนนี้นะฮะพอไม่มีส่วนนี้ให้ทำหากินเขาก็ย้ายมาทำงานมวลชนงานการเมืองกันนะครับคุณจะเห็นว่า NGO ที่ไม่ได้ทำงานแบบการไปค้านโครงการแบบนั้นแล้วเนี่ยนะฮะผันตัวมาเป็นนักธุรกิจการจัดม็อบเนี่ยนะครับ ก็เยอะขึ้นนะครับไม่ว่าจะจัดสำเร็จนะครับจัดไม่สำเร็จเคยสำเร็จแล้วล้มเหลวนะครับวันนี้ ก็ แล้วแต่นะแต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือมันสร้างความเสียหายให้นะครับไม่ได้เกิดประโยชน์ NGO เนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะสายการทำม็อบเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นคนที่ คุณไม่ต้องไปหาความจริงใจจากเขาหรอกใครจ่ายเขาก็ไปอยู่กับคนนั้นนะฮะ แต่สิ่งที่เขาชอบมากเลยก็คือ มันมีความขัดแย้งนะยิ่งมีความขัดแย้งยิ่งมีเผด็จการยิ่งมีการรัฐประหารเนี่ยถึงแม้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้มันเกิดรัฐประหารนะครับแอบไปช่วยแบบไม่บอกใครไปแบบนะฉันไปสังเกตการณ์ฉันไปแค่นั่นแค่นี้นะครับฉันไม่ได้ไปร่วมจริงๆนะฮะแต่อย่างน้อยที่สุดคุณมีส่วนร่วมนะเมื่อมันเกิดรัฐประหารปุ๊บนะฮะ ก็เขาก็จะแสดงตัวเป็นฮีโร่นะแต่คราวนี้จะหาการรับบริจาคจะหาเงินการสนับสนุนได้เยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่า คนที่เขามีใจที่จะต่อสู้กับรัฐประหารก็มีเขาก็ไม่อยากจะลงมาเองเขาก็ต้องมาจ้างคนพวกนี้ทำนะครับก็รับทรัพย์ไปนะครับแต่เมื่อนะครับวันหนึ่งความขัดแย้งตรงนี้มันคุยกันแล้วมันควรจะจบแล้วเดินไปข้างหน้าแล้วเนี่ย NGO พวกนี้มันยังยึดอยู่กับ การทำมาหากินแบบเก่าคือไม่รู้จะไปทำมาหาแดกอะไรอะนะฮะก็ต้องพยายามที่จะไขว่คว้าหาความขัดแย้งอยู่ตลอดและก็ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นขุมทรัพย์นะฮะมันเป็นซากศพที่หนอนชอบนะครับหนอนไม่สามารถที่จะขึ้น สิ่งที่เป็นได้นะครับสัตว์ที่เป็นมนุษย์ที่เป็นยังมีชีวิตอยู่หนอนพวกนี้ไม่สามารถที่จะขึ้นได้หนอนพวกนี้จะขึ้นไปใช้ได้ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นได้เน่าเฟะ แล้วนะฮะ เขาจึงอยากจะให้มันคงอยู่ในสภาพแบบนี้วันนี้ไม่ว่าการเมืองเนี่ยอาจจะ จับมือกันนะครับอาจจะ เห็นว่าคุยกันแล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของทุกที่ในโลกที่เวลาขัดแย้งกันเมื่อโอเคเราขัดแย้งกันมาถึงขนาดเนี้ยคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่คุณทำมันพาให้เกิดอะไรถ้าคุณเข้าใจแล้วเนี่ยมานั่งโต๊ะคุยกันแล้วก็พาประเทศพาประชาชนพาสังคมเดินไปข้างหน้าแต่ว่ามันยังมีไอ้พวกปรสิตพวกนี้ยังอยากที่จะทำมาหากินอยู่ยังอยากที่จะให้มันเกิดความขัดแย้งอยู่นะครับบางที เหมือนที่จะ สงบนะฮะเขาก็ไปทำให้มันเกิดความขัดแย้งพอทำให้เกิดความขัดแย้งตัวเองก็ผันตัวมาอาสาว่าเดี๋ยวฉันจะแก้ไขความขัดแย้งเนี่ยมันจะวนไปอยู่อย่างเงี้ยไอ้พวกปรสิต NGO พวกเนี้ยนะครับทำมาหากินอะไรไม่เป็นนะครับจะไปทำธุรกิจอะไรก็ไม่ได้จะไปเปิดบริษัทไปขายลูกชิ้นนะครับไม่มีความสามารถสิ่งเดียวที่ มันง่ายและหอมหวานก็คือความขัดแย้งของมนุษย์ด้วยกันนะครับอันนี้ผมถึง เกลียดนะครับ NGO อย่างเข้าไส้นะครับเป็นความเกลียดที่ไม่ยิ่งกว่าขี้อ่ะนะฮะผมไม่ชอบเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็อยากจะฝากสังคมให้ตระหนักถึงความ เน่าเฟะของ สิ่งนี้แต่บางทีประชาชนบางคนบางกลุ่มก็อ่ะกูก็รู้ว่า NGO เนี่ยมันก็ไม่ได้จริงใจหรอกก็รู้ว่ามันทำหมากินอะไรแต่วันนี้เมื่อมันมีประโยชน์ในการที่จะไป จัดการฝ่ายตรงข้ามฉันก็ทำเป็นหลับหูหลับตาว่าโอเคฉันชอบคุณนะคุณมีอุดมการณ์อะไรก็ว่าไปนะครับบางทีก็จะอ้วกนะฮะต่างคนก็ต่างไม่จริงใจต่อกันแล้วก็พูดยกยอกันว่าโอ้ยคุณเป็นคนมีอุดมการณ์ทำเพื่อประชาชนทำเพื่อสังคมต่างๆนานาบลาบลามากมายนะครับก็เรื่องของมันนะครับแต่ว่าเราเองนะครับซึ่งเป็นคนที่ตื่นแล้วนะครับซึ่ง สิ่งที่ผ่านมา15ปีเนี่ยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็อย่าได้ตกไปเป็นเหยื่อของไอ้ความเน่าเฟะอย่างนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับ